สวัสดีครับผม วันนี้บ่าววอน ชัยราชนะครับผม พาเพื่อนๆมาชมวิวสวยๆบรรยากาศ ดีๆนะครับผม ช่วง สามสี่ โมงเย็นนะครับผม อยู่ที่สะพาน ลอยฟ้าหรือว่าสะพานปกเกล้านะครับผม ชมวิวบรรยากาศนะครับผม มองไปด้านโน้น มองไปไกลๆนะครับผมเป็นสีลม สีลมบางรักท่าดินแดงนะครับผมนู่น ตึกสูงๆคุณนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับผม วิวนะครับผม นี่ท่าดินแดงนะครับ มองไปฝั่งนี้นะครับผม ดอกไม้ก็สวยมากๆเลยนะครับผม สวยงามมากๆเลยดอกดาวกระจายนะครับ สวยงามนะครับผม บรรยากาศ วิวนะครับ ถนนรถแล่น ตลอดเลยนะครับรถโล่งๆนะฮะ อันนี้บรรยากาศ ด้านบนนะครับผม คนจะมาชมวิวนั่งชมวิว ยามเย็นๆนะครับ บรรยากาศสวยงามมากๆเลยนะครับผม ดอกไม้ก็สวยนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับผม อันพวกเขามานั่งชมวิวนะฮะ ตอนเย็นๆตะเว ช่วงตะเวนจะตกดินนะฮะ ภาพมันจะสวยนะฮะ แต่ว่าช่วงนี้มัน สามสี่โมงมันยังแดดอยู่นะฮะ คนก็เลยไม่ค่อยเยอะนะฮะ ช่วงเย็นๆ หกโมงถึงทุ่มหนึ่งคนเยอะมากๆเลยนะฮะ แถวนี้นั่งเต็มกันหมดเลยนะครับผม บรรยากาศนะฮะ คนกำลังเดินขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ สะอาดนะครับผม เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งนะฮะที่ คนนิยมมาถ่ายรูปนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับผม พวกนักศึกษา มาแต่ซื้อดอกไม้ปากคลองตลาดครับ แวะมาถ่ายชมบอกชมวิวนะฮะ บรรยากาศดีๆนะฮะ อันนี้ดอกทองอุไรสวยมาก ฝากเพื่อนๆกด ไลค์กดติดตามให้เด้อ คลิปหน้าจะมาอัปเดตให้ใหม่นะครับผม ดอกทองอุไรสวยงามมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ